กินบ่ทันแล้วซ้ำ ได้เอามากินอยู่ยนต์นำ อันตกดิน
Beautiful.
งามงาม เดี๋ยวสิไปซื้อแนวกินนิดนึงก่อน ตอนนี้น้ำก็บ่มี Whoop whoop whoop. Not smooth, my husband driving.
Excuse me?
One kilometer.
Underworld, the deep uh, death and life.
Kiki, the airport now.
The airport on time.
<laughs> On time. เข้าแล้ว
กินข้าวแต่
หิวข้าวแฮง
พวกเขามีเอ่อบ่มีเวลา right?
โดย how many minutes we have?
สิบนาที
สิบนาทีโอ้รีบกิน
สิบนาทีสิบห้านาที
เดี๋ยว เดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วค่อยแล่นขึ้นในนั้นยนต์จะไปเจออยู่บนมาฮอดสนามบินอาลูลาแล้วนะตอนนี้ วิวงามงาม
Oh,
Hey, we alive.
you did.
กำลังมาท้าเอารถเซาแล้วรถที่เราเซารถเอาเพราะว่าแท็กซี่แพงกำลังท่ารถอยู่ พวกเราต้องได้เช่ารถเพราะว่าค่าแท็กซี่อยู่พีแพงหั้นนะก็เลยว่าต้องได้เช่ารถเอาดีกว่าเช่าก็ประมาณมื้อหนึ่งอ่ะถึกอยู่อ่าสี่สิบห้าสิบอันดอลลาร์เนาะแต่ถ้าว่าอ่าอ่าขี่แท็กซี่เนาะจะแพงกว่านั้นหั้นอีกเพราะว่าไปหลายบ่อนเด้กำลังอันนั้นไปหารถละตอนนี้ได้รถละวิวงามงามเห็นแล้วคิดฮอดบ้านเลยมีภูเนาะ เป็นเมืองน้อยๆเนาะน่าฮักน่าฮักโจว่าอยากคล้ายๆคือวังเวียงว่าซั่นมีผาทั้งสองเบื้อง
Similar, huh?
อืมแต่ว่าอันบ่บ่เป็นสีเขียวคือวังเวียง มาแวะซื้อของกินกันเนาะตอนนี้ ยังมีหยังกินพอดีเห็นซูเปอร์มาร์เก็ตวิวงามงามป๊อปคอร์น
Doritos.
โดริโตสอันนี้เนาะของโปรดมักแฮงอ่า There's no some อ่ะตัวนี้เอาแต่ตัวน้อยเอาตัวใหญ่แพง ตอนนี้ฮอดบ่อนพักแล้วเนาะกำลังอ่าเกียมสิไปหาทัวร์เพราะว่าย้านบ่ทันละเพื่อที่ซอกบ่อนพักเห็นเนาะโดนเติบ เพราะว่ามันเป็นห้องน้อยนะ เดี๋ยวเกียมไปหาทัวร์ก่อนเดี๋ยวสิออกไปอันเที่ยวอ่าไปนำทัวร์ไปเบิ่งอัน Art Rock เนาะบ่ฮู้ภาษาลาวเอิ้นหยังอ่าหรือว่าจะเป็นอันเรียกว่าอ่าสถาปนิกหินสถาปนิกแม่นแหละ ไปเบิ่งนำกันเด้อเป็นจั่งใดกินข้าวแป๊บหนึ่งหิวข้าวแรงๆกินตลอดช่วงนี้
Over here we have Dunkin' Donuts. Everywhere in Saudi. Yes.
บริเวณดังกล่าวนี้เนาะในล้านปีก่อนจะเป็นทะเล ซึ่งเราสามารถสังเกตได้โดยการเบิ่งจากลักษณะของหมากหินเนาะที่ว่าถูกอ่ากัดเซาะจากน้ำทะเล เป็นรูปร่างขรุขระจั่งซี้เนาะ ประมาณ สองพันห้าร้อย ปีก่อน ชาวนาบาเตียนเขาเจ้าได้เดินทางแล้วก็มาแวะอาศัยอยู่นี่เนาะเป็นเวลาหลายปี แล้วก็ได้มีการแกะสลักหรือว่าเขียนเนาะลายลักษณ์อักษร เราสามารถสังเกตเห็นได้ว่ารูปบางอันเนาะก็จะอยู่บนสูง แล้วก็บางอันก็จะอยู่บนต่ำ เนื่องจากว่าดินเนาะได้มีการทรุดตัวลงในแต่ละปี อันนี้จะเป็นอ่ารูปแกะสลักศาสนาที่เขาเจ้านับถือเนาะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าจะเป็นอ่าคล้ายๆคืออยู่ประเทศอ่ากรีซเนาะ ซึ่งอันเขาเจ้าได้ไปเห็นอยู่บ่อนนั้นโดยการไปค้าขายเนาะ ก็คือว่าเอาอันสินค้าใส่หลังอูฐแล้วก็ย่างไปฮอดยุโรปเนาะ แล้วก็กลับมาอ่าเอเชีย ซึ่งใช้เวลาประมาณหนึ่งหาสองปีเนาะ ບໍລິເວນນີ້ຈະເປັນແຫຼ່ງນ້ຳສັກສິດເພື່ອວ່າໃຊ້ໃນທາງສາສະໜາ ໂດຍທີ່ອາໄສນ້ຳຝົນ ຫຼາຍຄົນກໍໃຊ້ສາສະໜາທີ່ວ່າແຕກຕ່າງກັນໄປເນາະ ຈາກທີ່ເຂົາເຈົ້າໄປຜ່ານມາຫຼາຍປະເທດ ແຕ່ກໍຈະນຳເອົາສາສະໜາດັ່ງກ່າວມາໃຊ້ໃນອັນພື້ນທີ່ຂອງຕົວເອງທີ່ວ່າແຕກຕ່າງກັບກຸ່ມຄົນນັ້ນອື່ນ ຮອດສິບໂມງແລ້ວ ໄປທົວຕັ້ງແຕ່ຕອນເຈັດໂມງຮອດເກົ້າໂມງເຄິ່ງ ເມື່ອຍແຮງຊິນອນແລ້ວ ບາຍບາຍ Good night.